ความหฤหรรษ์จะมาพร้อมความสนุกตื่นเต้น ตื่นตา เร้าใจ ครั้งแรกกับการรวมตัวจากความตั้งใจจริงของคนเมืองกาญจน์ เพื่อสร้างสรรค์ความสนุกความบันเทิงบนถนนเส้นนี้ หลังป่าช้า kanchanaburi walking street Walking Street ครั้งแรกในกาญจนบุรี รวบรวมงานศิลปะกิจกรรมความบันเทิง สินค้าสุดชิคไม่ซ้ำแบบใคร หลังป่าช้า kanchanaburi walking street ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ต่อเนื่องจากงานมั่นไก่มาก นี่อาจเป็นเพียงครั้งเดียวของการร่วมแรงร่วมใจพลาดไม่ได้ หลังป่าช้า kanchanaburi walking street เจอกัน ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ ถนนหลังป่าช้าอังกฤษ ตั้งใจร่วมมือสร้างสรรค์จากพลังของเด็กเมืองกาญจน์ หลังป่าช้า
สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Behind Wall Cemetery ค่ะ Welcome to kanchanaburi
หลังป่าช้าเชิญครับ
หลังป่าช้าไม่พลาดแน่ครับ
หลังป่าช้ามาแน่แน่
หลังป่าช้าไปชัวร์ค่ะ
หลังป่าช้าเจอกันแน่
หลังป่าช้าเจอกันค่ะ
หลังป่าช้ายังไงก็มา
หลังป่าช้ามาแน่ๆครับ
หลังป่าช้าไม่พลาดแน่นอนครับ
หลังป่าช้าไปแน่ค่ะ เจอกันแน่ หลังป่าช้า หลังป่าช้าไม่พลาดแน่ครับ
แล้วเจอกันหลังป่าช้า
หลังป่าช้าเจอกันแน่ค่ะ
หลังป่าช้า